ท่านนายกนะพูด ชัดๆเกี่ยวกับเรื่องยุบไม่ยุบสภานะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมานะครับความจริงหลายสัปดาห์แล้วนะครับที่เวลาประชุมครม.เสร็จนั้นท่านนายกก็ไม่ได้มาแถลงแล้ว
อืม
ก็ให้ท่านโฆษกเป็นผู้ที่แถลงเองนะครับวันนี้หลังจากประชุมสภากลาโหมไม่ใช่ประชุมครม.ท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะครับก็ได้ ตอบคำถามนักข่าวนะครับ ก็ได้ตอบคำถามนักข่าวแล้วก็วันนี้มีช็อตที่ มีช็อตที่ให้นักข่าวเห็นนะฮะก็ประมาณว่าท่านนายกแบบเดินสะดุดนะ เดินสะดุดนะครับ
นี่นี่จังหวะนี้ จังหวะนี้ เดี๋ยวตอนเดินลงมา
ไปดูนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่
อืมนิดนึงนิดนึง
นี่
เหมือนก้าวข้ามขั้นน่ะ
นี่ เออความจริงอายุอย่างท่านเนี่ยควรจะลงทีละขั้น
ใช่
นี่ฮะ
นี้นะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการไม่ยุบสภาตั้งใจจะอยู่ครบเทอมนะฮะ
แต่ที่สองนายกก็
ยังกฎหมายลูกไม่เสร็จอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ก็คือว่าหลังกฎหมาย
ไม่มี
กฎหมายลูกเสร็จก็ไม่ไม่ยุบใช่ไหมคะ ค่อยว่ากันหรือว่า
ไม่
คือจะอยู่จน
ยังไม่มีการยก
จะอยู่จนประชุมเอเปกเสร็จใช่ไหมคะ
ก็ก็สุดแล้วแต่
อ่า
นะสถานการณ์ก็ว่าไปนะการเมืองก็ว่าไปนะ แล้วก็อยู่ใน เขาเรียกอะไรล่ะเป็นไปตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญของเรานะบ้านเมืองมันมีปัญหาเยอะแยะที่เราแก้ไข ก็อยากให้ไปดูว่าเราแก้อะไรไปแล้วบ้างอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่มันค้างคามาเดิมในอดีตเราก็แก้ไปเยอะนะ ใหม่เราก็เดินหน้าไปเยอะนะประเทศนะการลงทุน หารายได้ใหม่เข้าประเทศไอ้เรื่องต่างเหล่านี้เราก็ทำทั้งสองทางนะ ถ้าแต่ปัญหามันตีกันทุกวันทุกวันมันก็ไปไม่ได้อะนะเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือปัญหา แล้วก็ต้องดูว่าปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยมันทับซ้อนกัน มากน้อยเพียงไรนะนายกก็ก็แก้ไขไปตลอดทุกเรื่องอะนะ คือการดูแลพี่น้องประชาชน ที่มีน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจของนายกนะว่าทำไงเขาจะยั่งยืนนะนะเพราะมันต้องแก้ทั้งระบบให้ได้เพราะมันต้องเข้าใจตรงนี้นะเพราะนายกมีสองบทบาทด้วยกันบทบาทแรกก็คือ คือการมัดงบประมาณแผนการโครงการใช่ไหมแต่ที่สองนายกก็ต้องรักษา รักษาสถานภาพการเงินการคลังด้วยเป็นไปตามกฎหมายทุกประการนายกก็ต้องระวังที่สุดนะการใช้จ่ายงบประมาณเพราะมันมีสองบทบาทไงใช่ไหม คือถ้าถ้าใช้อย่างเดียวมันก็มันก็อีกเรื่อง นายกต้องดูตรงนี้ด้วยเมื่อเช้าก็เตรียมกับเรื่องนี้ไปแล้วนะ ว่าจะดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างไรนะแล้วต้อง คือวงเงินที่มีมันเกินที่มีอยู่นะก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหานะ เรื่องน้ำมันน้ำมันก็ขอขอร้องเถอะขอให้ช่วยชาติกันไปก่อนในช่วงนี้นะเราก็เต็มที่แล้วล่ะนะ หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นภาษีภาษีต่างๆก็ต้องคำนึงถึงว่าภาษีเนี่ยมันใช้อย่างอื่นด้วยด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าภาษีตรงนี้มันใช้แค่ตรงนี้ไม่ใช่ภาษีทั้งประเทศต้องมาใช้ในกิจการอื่นด้วยนะนะ เดี๋ยวทำพยายามที่สุดแล้วล่ะไม่ให้ผิดกฎหมาย ไม่ทุจริตไม่อะไรต่างนะถ้าเจอก็ลงโทษนั่นเอง
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วท่านนายกก็ เดี๋ยวก็เข้าไปในรถนะฮะ
เข้าไปในรถ
ก็ก็สุดแล้วแต่
ก็เข้าไปในรถนะฮะ
ไปนะการเมืองก็ว่าไปนะ
นี่ก็ให้สัมภาษณ์แบบไม่มีโพเดียมแล้วฮะ
อืมอืม
เขาเรียกอะไรล่ะเป็นไปตาม
วันนี้ท่านก็ให้สัมภาษณ์เยอะหน่อยนะฮะ
เรา
เยอะหน่อยใช่
บ้านเมืองมันมีปัญหา ก็เชิญเข้าไปนะ
เขาบอกตอนที่เข้าไปในรถเนี่ย
วิเคราะห์ไปเองมั้ย
เข้าไปในรถเนี่ย เออศีรษะของท่านเนี่ย โขกถูกขอบประตูนิดหน่อย
อ่าเดี๋ยวลองดูฮะ
จะมีไหมไม่มีแล้วเข้าไปแล้ว
แหม มุมนี้พอดี มุมอับเลย <laughs> มุมอับพอดี
นึกแล้วนะฮะ
แต่แต่โดนนิดหน่อยนะเฉียวเฉียวนิดหน่อย
วิเคราะห์ไปเองมั้ย
นี่แหละฮะ
นะครับเอ่อแล้วก็วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของน้ำมัน วันนี้ทางผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนพลังงานนะครับคุณวัฒนพงศ์คุโรวาท ได้ออกมาบอกหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.ซึ่งมีทางรัฐมนตรีพลังงานคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเป็นประธานนะครับ บอกว่าที่สุดแล้วกบง.พิจารณาแนวทางการดูแลผลกระทบ จากราคาน้ำมันของตลาดโลกที่ผันผวนเพื่อไม่ให้กระทบกับประชาชนคนไทย ได้เสนอ ได้นำข้อเสนอของกลุ่มรถบรรทุกมาพิจารณาด้วย มีมติเห็นชอบปรับลดสัดส่วนการผสมน้ำมันไบโอดีเซล บี หนึ่งร้อย ในน้ำมันดีเซลหมุนเร็ว จากเดิมมีการผสมอยู่สามสัดส่วนคือร้อยละเจ็ดก็เรียกว่า บี เจ็ด ร้อยละสิบก็คือ บี สิบ และร้อยละยี่สิบคือ บี ยี่สิบ ให้มีสัดส่วนผสมแบบเดียวก็คือร้อยละเจ็ดหรือว่า บี เจ็ด ให้คงแบบนี้เอาไว้เป็นระยะเวลาสี่เดือน ธันวาคมหกสี่ถึงมีนาคมหกห้า นี่นะฮะ ก็จะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดบาทต่อลิตร แล้วก็ขอให้ผู้ค้าคงค่าการตลาดอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ต่อลิตร ก็จะทำให้โดยกรอบแล้วการตรึงราคาดีเซลจะไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตรนะฮะ
รักษา กบงวันนี้ก็เห็นชอบนะครับในเรื่องของการปรับนะครับลดสัดส่วนการผสมเรื่องของ บี หนึ่งร้อย นะครับ ในน้ำมันดีเซลหมุนเร็วนะครับซึ่งวันนี้เอง เอ่อเรามีสัดส่วนผสมอยู่ที่ร้อยละเจ็ดนะฮะ บี เจ็ด นะครับร้อยละสิบ บี สิบ แล้วก็ร้อยละยี่สิบของ บี ยี่สิบ นะครับวันนี้มติก็คือว่าให้ปรับลดนะครับเหลือสัดส่วนเดียวก็คือ ร้อยละเจ็ดนะครับ ก็จากทั้งหมดนะครับทั้งสามเกรดนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งมาตรการที่จะทำให้เรื่องของราคาน้ำมันขายปลีกนะครับก็จะลดลงมานะครับแล้วก็ยังคงนะครับขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์ทางผู้ค้าน้ำมันนะครับ เรื่องของค่าการตลาดวันนี้ไม่ควร ไม่เกินนะครับบาทสี่สิบต่อลิตรนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เองเดี๋ยวทางกรมธุรกิจพลังงานนะครับก็จะมีการออกประกาศนะครับเรื่องของการกำหนดลักษณะแล้วก็คุณภาพน้ำมันดีเซล ใหม่อันนี้นะครับที่ทางกบงได้มีมติวันนี้นะครับก็จะมีผลตั้งแต่คาดว่าประมาณธันวาคมนะครับหนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็ ทั้งนี้เองเนี่ยก็ขอนำเรียนนะครับว่าก็จะเป็นเรื่องของมาตรการนะครับที่ทางกระทรวงพลังงานหรือว่ารัฐบาล ยังคงยืนยันที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับในภาพของราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล ไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตรนะครับแต่ว่าจะอยู่ในระดับราคาที่ต่ำกว่านะครับโดยภาพรวมจากมาตรการนี้ คาดว่าราคาน้ำมันนะครับขายปลีกจะอยู่ประมาณสักยี่สิบแปดบาทนะครับไม่เกินยี่สิบแปดบาทต่อลิตรนะครับอันนี้ก็จะเป็น มาตรการนะครับที่จะ ช่วยบรรเทานะครับค่าครองชีพของ ของประชาชนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วง สี่เดือนนี้
อืม นี่นะก็จะเหลือประมาณยี่สิบแปด เดี๋ยวคำถามมันก็จะกลับไปที่กลุ่มของรถบรรทุกว่าที่เคยขอยี่สิบห้าบาทเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่พอมาประมาณสักยี่สิบแปดเนี่ยพอไหวไหม นะฮะ นี่นะครับแล้วก็มีที่นายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการใน เฟซบุ๊ก ของนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้พูดถึง การช่วยเหลือภาคการเกษตรนะฮะ บอกว่าผมมีความห่วงใยพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพรวมทั้งการแพร่ระบาดของโควิดน้ำท่วมน้ำแล้ง ก็เลยมอบหมายให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหางบประมาณมาให้พี่น้องเกษตรกรในโครงการต่างๆเช่นโครงการประกันรายได้ข้าว โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการข้าวเพื่อช่วยเหลือเรื่องต้นทุนการผลิตข้าวโครงการประกันรายได้ยางพาราโครงการประกันรายได้ปาล์มน้ำมัน วันนี้ผมขอแจ้งให้ทราบว่ารัฐบาลสามารถจัดสรรเงินให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เพิ่มเติมอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท นี่นะฮะ ก็จะเสนอให้ที่ประชุมครม.อนุมัติในวันอังคารหน้า วันอังคารหน้าสามสิบพฤศจิกายนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเบิกจ่ายผ่านทางธนาคารธกสนะครับ เพื่อไปถึงบัญชีของพี่น้องเกษตรโดยตรงรายละเอียดก็ให้ติดตาม ในรายละเอียดจากทางภาครัฐอีกทีหนึ่งนะฮะ